ครับมาพ้อหนุ่มเรศนะครับอยู่อาคารสิรินธารประภากรนะครับ นะครับเดี๋ยวหนุ่มเรศลงไปเบิ่งบรรยากาศสกายวอล์กนะครับ เอาดอกไม้งามๆมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ บรรยากาศนะครับ เอาหนุ่มเรศพาเดินลงไปจักนิดจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพียว่าได้มานำหมู่ นะครับ คันบ่ซั่นก็แปลว่าบ่ได้มาล่ะพี่น้องนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทางนี้กับทางลงไปด้านลุ่มนะครับ เดี๋ยวหนุ่มเรศเข้าด้านในกันนะครับ เอาเบิ่งด้านในกันนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นสะพานจักนิดจักหน่อยนะครับรอแล้วนะครับ บางที่บรรยากาศนะครับเป็นบ่ทันได้พร้อมมานะครับ ก็เลยลงไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ เอาครับนี่บรรยากาศนะครับสกายวอล์กเดี๋ยวหนุ่มเบิ่งพาเบิ่งสกายวอล์กนะครับเขื่อนสิรินธรนะครับสกายวอล์กตัวนี้เป็นสกายวอล์กของเหล็กนะครับบอนสกายวอล์กกระจกนะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นเขื่อนเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้เบิ่งกัน เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศกันนะครับว่ามันเป็นจังได นะครับ หนุ่มเลยเอาบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับว่า มันเป็นจังใดนะครับ เอา ทีมงานหนุ่มเลดไปใส่เนาะมันบ่เห็นเลย <laughs> นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับสกายวอล์กนะครับ เป็นตะข่ายนะครับ เป็นตะข่ายยางนะครับ เอาด้านล่างก็เป็นจุดชมวิวนะครับ เอาเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับ ลมเย็นๆนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ก็เป็นเขื่อนสิรินธรนะครับ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ ของประเทศไทยเฮานะครับ เอาเป็นบรรยากาศนะครับ ก็สิมีเรือสำราญนะครับ ก็สิมี หม่องที่ กันไว้นะครับ อันนั้นทางพุ่นก็สิเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ อยู่กลางน้ำนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เอาหนุ่มเลยเบิ่งกันบรรยากาศนะครับ เอา เป็นสกายวอล์กด้านบนนะครับ เอาเป็นตะข่ายเหล็กนะครับยางบ่เป็นตะยานคือกระจกปันไดนะครับ ผู้ใดต้องการมาเที่ยวกับมาได้ครับสกายวอล์กของ เขื่อนสิรินธรนะครับตั้งที่เห็นนะครับ น้ำก็สะอาดสะอาดนะครับ ทีมงานหนุ่มเรศก็อยู่ข้างด้านล่างนะครับ นะครับ ทีมงานก็อยู่ด้านล่างนะครับ ทางพุ่นก็สิเป็นไปทาง ตัวสันเขื่อนนะครับ สันเขื่อนอยู่ฝั่งพุ่น แต่ว่ามันสิมีลูกตุ้มนะครับห้ามลงเกินนะครับมันก็บ่ให้อนุญาตให้คนลง เพราะว่าน้ำอันตรายนะครับน้ำอันตรายมันก็บ่อนุญาตให้คนลงกันนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีๆกัน หนุ่มเรือครับพาบรรยากาศมาฝากกันนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ เดินกันไปจักนิดจักหน่อยนะครับก่อนจะกลับนะครับหนุ่มเรียน เอาไปเบิ่งจักหน่อยนะครับ ว่าเป็นบรรยากาศเป็นจังได นี่แหละครับเป็นบรรยากาศ ของโครงการนะครับ โซลาร์เซลล์ พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ ทุ่นลอยน้ำนะครับรวมกับการไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนสิรินธรนะครับ หนุ่มเละไปเบิ่งกัน ปลาในเขื่อนสิรินธรก็มีหลากหลายชนิดนะครับ นี่ปลาในเขื่อนสิรินธรนะครับเพิ่นก็เอารูปมาให้เบิ่งนะครับ มีปลาแดงปลาสยุมพรปลา <laughs> สังกวาดเหลียงนะครับปลาลดก็มีนะครับ บรรยากาศนะครับก็สิมีสกายวอล์กกระจกให้เบิ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสกายวอล์กกระจกนะครับ อันนี้ก็เป็นสกายวอล์กกระจกนะครับ นะครับนี่ก็เป็นสกายวอล์กกระจก มันสิมีสกายวอล์กกระจกนำนะครับ นะครับจำกัด15คนนะครับ อันนี้ก็จำกัดบ่ให้เกิน15คนนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับกรุณาถอดรองเท้านะครับ เอาเพิ่นบ่ให้ใส่รองเท้าเข้าไปนะครับสกายวอล์กนะครับ มีข้อจำกัดอยู่นะครับ นะครับ กรุณาถอดรองเท้านะครับเขาไปสกายวอล์กต้องถอดรองเท้าเพราะว่ามันทำให้พื้นเสียนะครับพื้นแตกได้นะครับเพราะว่ารองเท้ามันก็สิมีเป็นเหล็กเป็นหยังนะครับถ้าเป็นกระจกแตกก็ได้นะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นแล้วก็ ปฏิบัติตามกฎกติกานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆสวัสดีครับ